วันนี้พี่ทองไม่ได้มาขายรถเหมือนทุกวันนะครับ วันนี้จะมารีวิวให้ดูว่าระหว่างที่เรากำลังตัดสินใจจะซื้อตัว S หรือตัว L D หน้าตามันเป็นอย่างไรแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ นี่ครับตัว S หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ตาไฟก็จะเป็นตาไฟ multi-reflector นะครับ ไฟมันก็จะประมาณว่าเหลืองๆอมส้มเล็กน้อยขณะที่เราขับขี่ไปนะครับของตัว
และหน้าตา
L D A ขึ้นไปนะครับ ตาไฟก็จะเป็นแบบว่าไบ แอล อี ดี นะครับ จะให้แสงสว่างขาวนวลเหมือนไฟ แอล อี ดี ทั่วไปได้เลย แน่นอนว่ากลางคืนสว่างมากๆจ้า เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้าง ไฟท้ายนะครับอ่าระหว่างตัว S และตัว L D A ก็ความแตกต่างดูได้เลยครับ เห็นได้ชัดว่าไฟตัวไหนสวยกว่ากันนะครับอ่าที่สำคัญถ้าเป็นไฟ สาม ชั้นแบบนี้ต้องซื้อที่ล็อกแน่ๆนะครับ ไม่งั้นหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่รู้เมื่อไหร่จะหมดไปสักทีนะฮะ
เซน
ขโมยขโจรในบ้านเรานี่นะครับอ่าคลิปนี้ตัดสินใจได้แน่นอนครับว่าจะซื้อรุ่น S หรือ L D A จัดไป